ครับก็ระบบโซลาร์เซลล์นะครับ มาดูอุปกรณ์ในระบบโซลาร์เซลล์ก่อนนะครับผม เริ่มตั้งแต่ อุปกรณ์หลักเลยนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ on grid สามเฟสขนาด สิบ กิโลวัตต์ครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Solis นะครับผม ในการ generate power นะครับ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ เราสามารถดูได้ที่ไดแกรมตัวนี้ครับ บนอาคารของที่ว่าการอำเภอนะครับ เราติดแผงอินเวอร์เตอร์ไปนะครับ ตัวนี้นะครับจะรับ แสงแดดนะครับมาแล้วก็เปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ ส่งมาเข้าที่อินเวอร์เตอร์นะครับ แต่ว่ากระแสตรงเนี่ยก่อนที่จะเข้าอินเวอร์เตอร์จะผ่านอุปกรณ์ป้องกันก่อนนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ป้องกันที่เรา อธิบายไปนะครับ จะติดตั้งอยู่ในตู้ combiner นะครับ จะเป็นตู้เซตนี้นะครับ ขออนุญาตเปิดให้ดูนะครับ อุปกรณ์ป้องกันนะครับ จะประกอบด้วยหลักๆอยู่สอง สอง สองตัวนะครับ ก็คือตัว ดี ซี Fuse นะครับทำหน้าที่ทำหน้าที่ป้องกันกระแสนะครับ แล้วก็ตัดต่อวงจร อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัว Surge Protection ฝั่ง ดี ซี นะครับทำหน้าที่ discharge นะครับ แรงดันแล้วก็กระแสที่เกินชั่วขณะของ ผลกระทบจากแรงดันเกินฟ้าผ่านะครับ ตัวนี้นะครับ ที่เราติดตั้งไปนะครับ จะเป็นสอง string เพราะงั้นจะเป็นสองชุดนะครับผมพอกระแสตรงนะครับ ผ่านอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาเข้าที่อินเวอร์เตอร์ อินเวอร์เตอร์จะทำหน้าที่นะครับ แปลงกระแสตรงนะครับ เป็นกระแสไฟฟ้าสลับนะครับ จ่ายเข้ามายังโหลดนะครับผม พอแต่ว่าก่อนจะจ่ายไปยังโหลดเนี่ย มันจะต้องผ่านอุปกรณ์ป้องกันเช่นกันนะครับ เป็นฝั่ง เอ ซี นะครับ ทีนี้พอ ก็จะต้องผ่านอุปกรณ์ป้องกันก่อน ซึ่งอยู่ในนี้ อุปกรณ์ป้องกันที่เราติดตั้งไปนะครับ จะเป็นหนึ่งก็คือตัว เอ ซี breaker นะครับ เอ ซี breaker เนี่ยทำหน้าที่ตัดต่อวงจรนะครับ ป้องกันกระแสเกิน แล้วก็หน้าที่หลักอย่างหนึ่งคือป้องกันกระแสลัดวงจรนะครับ ในที่ในสภาวะที่เกิดการผิดพร่องอ่าอย่างที่ ที่กล่าวไปนะครับ ตัวนี้จะทำหน้าที่ตัด ทริปลงมานะครับ ตัวคันโยกเนี่ยก็จะอยู่ข้างล่างนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นตัว อาร์ ซี ซี บี นะครับ ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์กันดูดนะครับ ในในถ้าเกิดว่าวงจรเนี่ยมีกระแสไฟฟ้ารั่วเกิดขึ้นนะครับ ตัวนี้จะทำการทริปลงมา ซึ่งถ้าตัวนี้ทริปเราก็รู้ได้ทันทีนะครับ ว่าในระบบเนี่ยมีการรั่วเกิดขึ้นในใช่ครับผม ครับ ถ้าตัวนี้ทริปเนี่ยเราจะต้องเช็คในระบบก่อนนะครับ ว่ามัน เกิดผิดปกติจริงไหม หรือว่ามีการ มีคนมา on-off อะไรอย่างนี้ครับต้องดูอย่างนี้ อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัว เอ ซี Surge Protection นะครับทำหน้าที่คล้ายๆตัวนี้นะครับ แต่ว่าจะป้องกันแรงดันเกินจากฟ้าผ่าในฝั่งของ เอ ซี นะครับ บางทีแรงดันเกินจาก ฝั่งทาง grid นะครับ เข้ามาตัวนี้จะทำหน้าที่ discharge ออกเพื่อป้องกันตัวอินเวอร์เตอร์แล้วก็อุปกรณ์ภายในเสียหายได้นะครับ โอเคครับ โอเค ทีนี้ต่อไปนะครับ เรามาดูขั้นตอนนะครับ การเปิดปิดระบบอินเวอร์เตอร์นะครับในกรณีที่เราต้องการเปิดปิด
ครับ ครับ ครับ
มันจะเป็นในการในกรณีที่เราจะ maintenance นะครับ
ครับ
หรือว่าอยากเปิดและปิดระบบไว้ครับ
ครับ
ตอนนี้อินเวอร์เตอร์และระบบทำงานอยู่นะครับผมขอเริ่ม
มาอยู่
เริ่มต้นที่ขั้นตอนการปิดระบบแล้วกัน
ปิดระบบก่อนครับ
ใช่ครับ ปิดระบบนะ
ครับ
อันดับแรกเลยนะครับ ให้เราปิดที่ตัว เอ ซี breaker นะครับ
เอซี ตรงนี้
ใช่ตัวนี้เลยครับผม
ครับ
ก็งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเริ่ม
ครับผม
ดำเนินการให้เลยนะครับ โอเคครับ แล้วก็สับลงครับ
จับลงสามตัวพร้อมกันเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ มันเป็นคันโยกเดียวกันครับ เราใช่ครับ
โอเค
เมื่อเราปิดตัวนี้แล้วนะครับ ก็โซลาร์เซลล์เนี่ยก็จะ หยุดการ generate กระแสไฟฟ้าสลับเนี่ยไปที่โหลดใช่ครับ
ปิดทันที
ก็คือไม่ผลิตกระแสไฟฟ้ากระแสสลับละครับผม ทีนี้อินเวอร์เตอร์ก็จะแสดง alarm ขึ้นมานะครับว่า
อลัม
no grid นะ no grid ก็คือว่า
โนกริด
ใช่ตรวจตรวจพบตรวจไม่พบละว่าไฟการไฟฟ้ามีหรือเปล่า เพราะว่าเราตัดตัดสะพานออกละนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการปิด ดี ซี สวิตช์ตรงนี้
ปิดโดยการ
ตรงนี้ครับข้างล่าง
หมุนนะ
ใช่ครับ คือถ้าซูมมาดูนะครับ มันจะมีตัว position อยู่นะครับ ลักษณะนี้คือ on อยู่ เพราะงั้นเราต้องหมุนมาที่ off นะครับ
หมุน off อ่าหมุน
ใช่ครับ
off
ใช่ครับนี่เรียบร้อย
คือปิดแล้ว
ใช่ ประมาณไม่กี่วิ ตอนนี้ก็ปิดระบบทำงานแล้ว
โอเคหมุนคือ off โอเค
ใช่ครับ ใช่ อันนี้คือปิดแล้วนะครับปิดระบบ
ปิดแล้วปิดแล้วครับผม
โซลาร์เซลล์แล้วเพราะงั้นก็จะไม่มีการผลิต
ครับ ครับ
พลังงานจากโซลาร์เซลล์มาแล้วครับผม โอเค ทีนี้ถ้าเราต้องการเปิดนะครับ
เปิด
เราก็ หมุน
หมุน
นะครับทำย้อนกลับนะครับ เป็น อ่ะตัวนี้ โอเค
เปิดหมุนลูกล้อนะ
ใช่ครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็ operating operation นะครับนี้เป็น power นะครับ ตรวจสอบว่ามี
power
ดี ซี มาไหมใช่ อ่ะขึ้นมาแล้วนะครับ จากนั้นเราก็มา on ที่ตรงนี้ได้เลย
on
ครับ รอประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ
ห้าถึงสิบนาที
ใช่ครับ
ครับ
ตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยก็จะทำการตรวจสอบอในระบบก่อนว่ามันมีผิดปกติอะไรไหม
ครับ ครับ
ค่าแรงดันปกติหรือเปล่ากระแสปกติหรือเปล่านะครับ
ครับครับ
แล้วก็จะค่อยๆ reboot แล้วก็จ่ายพลังงานมาครับผม
เออ
ตัวนี้เป็น สิ้นสุดการ on
ครับ
ระบบอินเวอร์เตอร์ ระบบผลิตพลังงานโซลาร์เซลล์นะครับผม เท่านี้เลยครับ